เพราะเพราะอะไรครับ
คือเห็นว่ามันเป็นคนละโทนนะครับก็เลย
แต่มันก็คือสีเขียวถูกต้องไหมครับ
ครับผม
เออผมสอบถามนิดนึงสิ เป็นเป็นเพราะว่า ไม่ให้ค่ากันหรือว่าไม่เห็นหัวกันอย่างนี้ป่ะครับ
OP เรียกมามีอะไรหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ
ตอนตอนนี้มีมีกันอยู่กี่คนครับเนี่ย
ตอนนี้เหรอครับมี
ใช่ครับมามาแล้วครับผมมาแล้วผมมาแล้ว
ประมาณห้าหกคนครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
อันนี้อันนี้
มา มาหมดเลยครับมาหมดเลย
อันนี้ชื่อะ
ตัวหนึ่งอยากฟัง
ไข่ปิ้งครับ
ฮะ
ไข่ปิ้งครับไข่ปิ้ง
ไข่ปิ้งไข่ปิ้ง อันนี้ไข่ปิ้งก็คือเป็นหัวหน้าใช่ไหมครับ
เฮ้ย
เออไม่ใช่หัวหน้าครับแต่ก็คุยคุยได้ครับ
อ๋อเหรออ่ะคือคือรับเรื่องได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วแล้วก็มามาแค่นี้เหรอสามคน
เออที่เหลืออยู่ตกปลาทำงานอยู่นะครับ
อ๋อแล้วแล้วเขาเขาจะมาไหมครับ
เออมีอะไรคุยตรงนี้ก่อนได้เลยครับ
อ๋อได้
มอเทนตัวค้างก็ดูในมอเทน
เออผมผมถามนิดนึงครับ ตอนคุณขึ้นสู่สีเขียวเนี่ยคุณได้มีมาขอเอ่อหรือมาถามอะไรพวกผมหรือยังครับ
เออไม่ครับ
เพราะเพราะอะไรครับ
คือเห็นว่ามันเป็นคนละโทนนะครับก็เลย
แต่มันก็คือสีเขียวถูกต้องไหมครับ
ครับผม
เออผมสอบถามนิดนึงสิ เป็นเป็นเพราะว่าไม่ให้ค่ากันหรือว่าไม่เห็นหัวกันอย่างนี้ป่ะครับ
อ่าไม่ใช่ครับ
แล้วเราเป็นเป็นเพราะอะไรครับทำไมถึงแค่คิดว่าแค่โทนโทนอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่
ทั้งที่ก็มันคือสีเขียวอะ
กลัวเฮียอะไร ควายโตแล้วนะไอ้เฮีย
ไข่ไข่ปิ้งตอบผมได้ไหมครับ
ไอ้กี่
ผมไม่เข้าใจจริงๆนะ
เอ่อไม่ได้ไม่เห็นหัวครับ แต่เพียงแค่ว่าก็คิดแค่ว่ามันคนละเฉดนะครับ ก็เลยลงสีนี้มานะครับ
ผมถามนิดนึงสิ ผมรู้สึกว่า เออผมเห็นแก๊งคุณอะมาประมาณเดือนแล้วนะหมายเดือนแล้วที่ใส่สูทเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มีมีความคิดที่อยากจะมาถามหรือมาอะไรบ้างไหมฮะ
เออ
มีไหมครับ
ยังครับยังครับ
ไม่มีเลยครับ
ใช่ครับ
เพราะเพราะเพราะอะไรครับ
ก็เออเหตุผลเดิมเลยครับ คือแค่มองว่ามันคนละเฉดนะครับ
อืมคืออย่างเงี้ยกันมันเป็นมันเป็นสีเขียวอะจริงๆแล้วผมบอกอย่างนี้นะครับ มันมีอีกแก๊งหนึ่งครับเขาก็น่าจะขึ้นใหม่เหมือนกัน เดี๋ยวเขากำลังจะขึ้นนะครับ เป็น
ครับผม
สีเขียวเหมือนกันเขาก็เดินมาคุยกับพวกผมแหละมาขอผมแล้วผมไม่คิดเงินเขาสักบาทเลยอะคือเขาแบบอย่างน้อยเขายังมาพูดนะครับ อืม แต่คือแบบพวกคุณแบบไม่มีมาถามไม่มีมามาพูดอะไรก่อนเลยอะ
ครับ
ไข่ปิ้งครับไข่ปิ้งผมสอบถามเลยนะว่าที่ไข่ปิ้งบอกว่ายังไม่ได้คิดที่จะมาคุยกับพวกผมเนี่ย
ครับผม
แล้วคิดว่าสักวันหนึ่งจะมีโอกาสจะมาคุยไหมถ้าเกิดพวกผมไม่ได้เรียกมาเนี่ย
เออใจก็ไม่ได้อยากจะใช้สี สีนี้ไปตลอดนะครับก็เลย แบบ
ก็คือยังไงคือขึ้นมาฟักตัวสีนี้เพราะว่ามันดูชิลหรือว่าไงครับ
ก็ เปล่าเปล่าครับผมก็คือ คิดสีไม่ออกด้วยแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับ คือไม่ได้ว่าผมมอง OP แบบ ไม่ดีหรืออะไรนะ แต่ผมก็เหตุผลเดิมครับผมแค่มองว่า เฉดสีตอนนี้มันมันไม่ได้ใกล้กันผมก็เลยไม่ได้แบบ
อืมมันมันใกล้ครับมันใกล้ครับเขียวก็คือเขียวครับแล้วมันก็มีถ้าเป็นใส่เกาะนี่คือเข้าใจผิดได้เลย
มาขอหรืออะไร
บางทีก็ ก็แอบนึกว่าเป็นเป็นแก๊งตัวเองเหมือนกัน
อันนี้คือต้องการให้ผมเปลี่ยนใช่ไหมครับ
เปลี่ยนได้ไหมครับ ถ้าจากอยากใช้จริงๆผม เอ่อเสื้อหนึ่ง เอ็ม ครับแล้วก็กางเกงหนึ่ง เอ็ม สองล้านจ่ายวันนี้
อ่าผมขอคุยกันแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับ คุยได้เลยครับ
พี่มาพี่ไอ้แบงค์
โอเคครับ OP เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีสูทให้ครับ
ผมไม่ล็อกผมไม่ล็อก
อ้าวไม่ไม่เกี่ยวกับเฉดสีเขียวแล้วใช่ไหมครับ
สามทุ่ม
ใช่ครับ
ได้ครับ
โอเคขอโทษทีนะครับ
แล้วเปลี่ยนวันนี้ได้นะครับ
ได้ครับเอ่อหลังจากนี้ผมไม่ใส่สูทสีนี้ครับเดี๋ยวแจ้งสภาเลย
สองสองเจอกันนะครับ ไปนะครับไป
ได้ครับไปแจ้งไปแจ้งได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเช็คทีตอนสี่ทุ่มอะครับ
โอ้ โอเคครับ ได้ครับเดี๋ยวแจ้งได้เลยครับโอเคครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับไข่ปิ้งครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อ่าแป๊บนึงครับขอขอถามขอถามเพิ่มได้ไหม
ครับผมได้ครับ
เออแล้วตอนตอนเนี้ยก็คือในตอนที่สูตรสูตรยังไม่ได้เปลี่ยนสีครับคือพวกผมยังใส่ได้อยู่ไหมหรือไงครับ
คืออย่างนี้ครับ เอ่อผมให้จนถึงสี่ทุ่มอะครับสี่ทุ่มก็คือต้องต้องเปลี่ยนแล้วครับคือคุณจะมองว่าผมใจร้ายไม่ได้นะมันมีแก๊งหนึ่งที่กำลังจะขึ้นสีเขียวเหมือนกันเขามาคุยกับผมผมไม่คิดเงินเขาสักบาท
โอเคผมเข้าใจแล้วครับ
อย่างน้อยเขายังมาพูดกับผมอะนะ อันนี้ผมก็อยากให้คุณเข้าใจด้วยเพราะว่าคุณไม่คิดที่จะพูด หรือว่าผมถามไปแล้วคุณก็ไม่มีคิดที่มีทีท่าว่าอยากจะมาเจรจาหรืออยากจะมา เอ่อใช้สีด้วยกันเลยนะครับผมก็เลยมองว่า
โอเคเข้าใจแล้วครับ
มีสองทางเลือกคือคุณคุณเปลี่ยนสูตร
อันนี้นี่ คือคืออย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะคือผมมาเข้าใจในเรื่องที่แบบว่าสีอ่ะมันมันเหลือน้อยมากๆแล้วแบบว่าถ้าเกิดอยากจะมาใช้สีที่มันแบบเป็นโทนใกล้กันอ่ะแค่คุณอ่ะเดินเข้ามาบอกคนใน
ใคร
OP อ่ะใครก็ได้สักคนหนึ่งอ่ะว่าเอ้ยผมอยากจะขึ้นสีนี้นะซึ่งผมเนี่ยเป็นคนคอยเช็คสีให้ แล้วผมดูแล้วโอเคผมก็จะเออแค่นั้นจบคุณไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องเสียอารมณ์ไม่ต้องเสียอะไรเลยแต่เนี่ยคือคุณอ่ะ ปล่อยเมินแล้วมันก็แบบเวลาเนิ่นนานมากๆเลยอะโดยที่คุณไม่คิดที่จะแบบเดินมาบอกอะไรผมเลยอะ
โอเคผมเข้าใจครับผมขอโทษขอโทษด้วยจริงๆครับ
นึกออกใช่ไหมครับ
โอเคครับไม่เป็นไรครับผมตัดจบทุกอย่างแล้วเดี๋ยวคุณเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนสูตรได้เลยครับก็
ได้ครับ
ได้
โอเคครับ
ก่อนสี่ทุ่มนะครับถ้าสี่ทุ่มแล้วยังเห็นอยู่ผมผมก็แบบ
ครับได้
มันก็บางทีมันก็
ได้ครับได้
ต้องเข้าใจผมนิดนึงนะครับ
เข้าใจครับเข้าใจได้เลยครับตามนั้นเลยครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับเท่านี้เลยครับไม่มีอะไรแล้ว
ครับผม
ครับผม
ครับผม